สนับสนุนโดย The New Proton Exora Turbo
สวัสดีครับ พบกันนะครับ กับรายการคลิกไปเที่ยวไปทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง Travel Channel True Vision แปดสิบเก้า แห่งนี้นะครับแหมเช่นเคยครับ รายการของเรานะครับ เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชม ไปท่องเที่ยวตามสถานที่น่าสนใจต่างๆ มากมายนะครับ และผมก็ไม่ได้เดินทางคนเดียวเหมือนเดิมเลยครับ วันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วยครับ เป็นหนุ่มน้อยหน้ามนครับ ผมยาวประบ่ากันเลยทีเดียว สวัสดีครับ
สวัสดีมากครับ
สวัสดีทีเดียวก็พอครับอย่าสวัสดีเยอะๆครับเดี๋ยวแก่
คุณพี่น็อต วรลิศครับผม
<laughs> น้องหลังเลนครับ
<laughs> ครับผม ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
อ่าช่วงนี้ก็ทำครีเอทีฟครับแล้วก็พิธีกรด้วย
ครีเอทีฟ ทำพิธีกรด้วยและ
ใช่แล้วก็มีกิจการส่วนตัวด้วย
กิจการส่วนตัวด้วยกิจการส่วนตัวทำอะไร
ใช่ครับผม ก็เออเปิดแกลเลอรี่ครับที่สวนจตุจักร
เปิดแกลเลอรี่วาดรูปเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับผม
ขายได้เหรอ
เอ่อขายได้พี่ใช่บางทีก็แจกบ้างบางทีก็แถมมั่งอะไรเงี้ยครับ
เหรอ อันนี้เขาไม่เรียกว่าขายนะ
<laughs> เป็นโปรโมชั่น
เปิดเปิดไว้แจกของเนี่ยเหรอ
<laughs>
พูดถึงงานครีเอทีฟกับพิธีกรรายการ
ครับผม
อะไรยังไงครับไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อก็ทำกับบริษัทของพี่เปิ้ลนะครับ Penguin Studio ครับผม
Penguin Studio
ใช่ก็มีรายการเป้งไปป่ะครับผม
รายการชื่อ โอเค วันนี้ได้รับเกียรติจากน้องหลังเลนนะครับมาร่วมคลิกไปเที่ยวไปกับพี่ตอนนี้เขากำลังฮิตขี่จักรยาน
ครับครับ ขี่จักรยานได้เลยพี่
เออ ดีไหมขี่เป็นไหม
ใช่เป็นครับผมตอนนี้กำลังฝึกเอ่อปั่นจักรยานกลับด้านอยู่พี่อยู่อยู่กับที่ปั่นอยู่กับที่ไง
โอเค เออ ปั่นอยู่กับที่เหรอ
ใช่เอาหลังลงแล้วก็เอาจักรยานขึ้นเงี้ย
เออเออดีดีเดี๋ยววันนี้จะพาไปซื้อจักรยานประเภทนั้นแล้วกันนะ
<laughs> อ่าได้ครับผม
อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้จะเดินทางกันด้วย Proton Exora Turbo Sport เอ็ม พี วี โฉมใหม่นะครับนี่มีเขาเรียกฟังก์ชันเรียกว่า Ride and Handling
มันคืออะไรอะพี่
มันคือการขับขี่ที่เพิ่มสมรรถนะให้กับรถยนต์นี่
โอ้โหสุดยอด
ถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวขึ้นรถพาไปสัมผัสกันเลยทีเดียวไป
มันทันสมัยมากเลย ครับผมครับ
To find each other. He needed proof, she needed a brother. That's when stars collide. When there's space for what you want and your heart is open wide.
เชิญครับหลังเลน
โอ้ครับผม
เชิญครับเชิญครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีมากครับพี่
เอาพี่มีถ่ายละครแบบนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ครับผม
อ้าว
นี่ที่ร้านผมเองครับ
อ๋ออันนี้พี่เป็นนายห้างอยู่ที่นี่
ใช่ครับเป็นโอ้นายห้างนี่เหมือนขายเฟอร์นิเจอร์ไงไม่รู้
พี่ต่อณัฐวัฒน์นะครับเจ้าของร้าน Play Bike Shop นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไงมาไงครับพี่ต่อเดี๋ยวนี้ก็ไม่เล่นละครเลย
ไม่ได้ทำเลยครับตอนนี้อยู่
เลิกเลยเหรอ
เลิกเลยครับก็คืออยู่ร้านจักรยานอย่างเดียวเลยครับแต่ยังจริงๆเอ่อมีบริษัท
อืม
organizer อย่างนึงที่ยังทำอยู่แต่ว่าตอนนี้น้องๆทำฮะจักรยานนี่เสียเวลามากคือต้องต้องต้องอยู่ที่ร้านอย่างเดียวเลยฮะ
อืม
ก็คือทุ่มเทให้กับจักรยานอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ละครไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้ทำแล้วครับตอนนี้
มีคนติดต่อมา
มีหนังครับติดต่อมาแต่ว่า มันถ่าย สามสี่ เดือนแล้วพี่ร้านจักรยานก็ค่อนข้างยุ่งมากครับ
คือตอนนี้ยังไม่รับแต่อนาคตไม่แน่
อนาคตไม่แน่ครับแต่ตอนนี้นี่สงสัยต้องต้องดูแลร้านก่อนครับ
เอาอย่างนี้
พักก่อนดูแลกิจการ
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดมีใครมาติดต่ออีกให้เบอร์ผมไป
โอเค
บอกผมว่ารับหมด มา <laughs> พูดถึงร้านจักรยานกันดีกว่าเปิดมานานหรือยังครับ
ครับ
Play Bike Shop
เอ่อสิบเดือนได้ครับ
สิบเดือนเอง
ครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ค่อนข้างดีฮะค่อนข้าง
ค่อนข้างดีผมก็เป็นลูกค้านะ อ่าแต่เดี๋ยวจะรู้
อ๋อ
มัน
ว่าเหตุใดเราถึงต้องซื้อจักรยานคุณต่อเดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆจะรู้
อ๋อ
ครับ
เริ่มจากต้นจากความหลงใหลของจักรยานก่อนมันเริ่มต้นมาจากเมื่อไหร่ครับ
เอ่อเริ่มต้นเนี่ยเมื่อจริงๆผมว่าเด็กผู้ชายทุกคนขี่จักรยานตั้งแต่เด็กๆกัน
อ่า
นะครับพอขี่เสร็จแล้วเนี่ยอายุประมาณสักสิบสี่เนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มมาทำนู่นทำนี่ในวงการนะครับก็หยุดขี่ไปสักพักหนึ่ง
อืม
อายุยี่สิบสี่ครับไปถ่ายรายการเหมือนพี่ๆเงี้ยฮะมามาถ่ายรายการครับปรากฏว่าถ่ายที่สนามเรดบูลพาร์คที่สาทร
อ่า สาทรครับ
พอถ่ายเสร็จปุ๊บถามครูฝึก พี่ครับอายุยี่สิบสี่แก่เกินไปที่จะมามามาโดดเยงๆอย่างนี้ไหม
อ่า
ก็บอกเอ้ยไม่ไม่มีคำว่าแก่เกินไปสำหรับจักรยาน
อืม
วันรุ่งขึ้นไปซื้อมาเลยครับ
ครับ
อีกสองอาทิตย์คางแตกยี่สิบสองเข็มเลยครับ
โอ้โห
ด้วยความร้อนแรงของวัยรุ่น
แต่ก็แต่ก็ยังไม่เลิก
ไม่เลิกครับก็ตั้งแต่อายุยี่สิบสี่จนถึงตอนนี้ก็คือขี่จักรยานแบบค่อนข้างจริงจังมาตลอด
จริงจังเลย
นะครับก็เป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ บ้างเป็น mountain bike แบบ cross country นะครับ mountain bike แบบเล่น dirt เล่น street ขี่บนถนนเงี้ยฮะแล้วทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็มาเป็นพวกเสือหมอบ
อืมโอ้โห
road bike
เอา ทุกอย่างเลยจริง
ทุกอย่างเลยครับ
He believed in rock and roll. Him, she wanted to see her name appear on the big screen.
ขายจักรยานประเภทไหนอย่างไรบ้าง
ครับที่ Private Shop นะครับก็มีจักรยาน <coughs> ค่อนข้างเอาที่ผมเน้นนะครับก็คือเพื่อสุขภาพกับเพื่อไลฟ์สไตล์จักรยานที่มีนะครับก็คือเสือหมอบนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า
อืม
road bike
อ่าฮะ
อืม
นะครับ mountain bike นะครับก็คือพวกเสือภูเขานะครับแล้วก็มีพวกไฮบริดไฮบริดนี่คือเป็นรถที่เรียกว่าผสมครับระหว่าง mountain bike กับ road bike บางคนบอกอยากขี่เร็วเหมือน road bike
อืม
แต่ไม่อยากก้มอยากขี่สบายเหมือน mountain bike
อ่า
จักรยานประเภทนี้เลยเกิดขึ้นมาครับคือ
อืม
ลูกครึ่ง
อ๋อ
อ๋อคือเขาจะต่อแฮนด์ให้สูงขึ้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่นั่น chopper ฮะบ้า
มันจะเป็นจักรยานที่ใช้ส่วนผสมระหว่าง road bike กับ mountain bike ผสมกันครับขี่ได้เร็วแต่ขี่ได้สบายคราวนี้นับเป็น
ครับ
road bike นะครับ road bike เนี่ยยังแบ่งประเภทย่อยๆเข้าไปอีกนะครับแบ่งประเภท
ครับ
road bike ประเภทนี้นะครับคือเราเรียกว่า modern vintage นะครับคือ
อืม คือแล้วมันมันจะ modern หรือมันจะวินเทจพี่
เออ
ใช่ครับอันนี้จะหลายๆคนยังงงๆว่าให้ตกลงมัน modern หรือมันวินเทจและเสือหมอบยังยังมีแยกอีกเหรอ
อ่า
เออ
อย่างเนี้ย frame นะครับเป็น chromoly
อ่าฮะ
frame ณปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมกับคาร์บอน
ครับ
นะครับแต่ frame chromoly เนี่ยคือนับตั้งแต่อดีตการ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนเนี่ยคือมันมันเป็น chromoly
แม่เหล็กดูดติดไหมพี่
ดูติดครับ
อ๋อ
เป็น chromoly
ทำไมเนี่ย จะเอาไปเที่ยวแล้วก็เอามันมาแปะตู้เย็นเนี่ยเหรอ
ขอแม่เหล็กขอแม่เหล็กอันนึงขอแม่เหล็กอันนึง
อันนี้ไม่ได้มาติดเอามาตี
เอามา ก็ frame เป็น chromoly นะครับแต่ว่าอะไหล่
ครับ
groupset นะครับทั้งหมดเนี่ย part เนี่ย หรือว่า component เนี่ยเป็น modern เป็นของสมัยใหม่
อ่าฮะ อืม ครับ
อืม
ขาจานคาร์บอนนะครับ
อืมอ๋อร่วมสมัยกัน
ล้ออ่าเป็นร่วมสมัย
อืม
ดังนั้นตัวนี้จะเป็น modern vintage นะครับเป็น
modern vintage
ครับผม
ใช้ตัวถังแบบวินเทจแต่อุปกรณ์แบบ modern
ใช่ครับผม
เท่าที่เราสัมผัสไปต่อนะไอความสนุกของการขี่จักรยานเนี่ยมันมีมากกว่านั้นในเรื่องของรายละเอียด อย่างเช่น เวลาออกกำลังกายอะพี่ต่อที่พี่ต่อสอนผมเรื่องการวัดระดับมันต้องมีอุปกรณ์อุปกรณ์
ครับ
อ่าใช่ใช่
มากมายนอกนอกจากจักรยานก็มีอุปกรณ์อื่นๆอีก
ใช่
ใช่ครับผม
ที่นี่ก็มีขายด้วยอย่างที่เราเห็นข้างหลังนี่
ครับ
นี่อะไรบ้างครับเนี่ยพี่ต่อ
อันมีอันนี้ที่ผมหลอกขายพี่น็อตไปนะฮะ
<laughs> อย่างเงี้ยพี่
คือเป็นวัดความเร็วนะครับ
อ่าฮะ
maximum speed นะครับ average speed
อืม อืม
ตัวนี้มีไอตัว heart rate ด้วย
อืม
นะครับทีนี้เนี่ย
อ๋ออ๋อก็คือวัดระดับหัวใจ
ใช่ครับระดับ
ใช่
อ่าฮะ
หัวใจเนี่ยจริงๆหลายๆกีฬาเขาจะเล่นกันพวกวิ่ง
อืม
อืม
เขาก็เขาก็ใส่กัน
ครับผม
ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของรอบขาด้วยจักรยานเพราะไม่
อืม
อืม
งั้นเนี่ยเราเราขี่ไปใช่ไหมฮะเราไม่รู้ว่าเอ๊ะวันนี้เราวิ่งได้กี่กิโล
อืม
อืม
นะฮะเราไม่รู้ว่า max speed ที่เราทำได้เท่าไหร่
อืม
อืม
นะครับพอเวลาเราจะไปทริปที่ไหนอะไรยังไงเงี้ยคือเราก็ เฮ้ยมีเพื่อนโทรมาชวนพี่น็อตบอกเฮ้ยไปทริปนี้ห้าสิบโล ถ้าเราไม่รู้ว่าเราขี่ได้เท่าไหร่เราก็
อ่าฮะ
ลังเลแล้วนะครับแต่ถ้าบอกเอ้ยห้าสิบโลปกติพี่น็อตขี่แบบร้อยโล
อืม อ่า
ก็สบายห้าสิบโลหมูหมูอย่างสมมุตินะครับเอ่อเรื่องของสุขภาพเนี่ยคือ
อืม
heart rate เนี่ยจะจะเป็นตัวชี้วัดได้ได้ดีมาก
อ่าฮะ
ครับ
นะครับอย่างสมมติว่าเราวิ่งอยู่บนความเร็วสี่สิบ
อืม
นะครับรอบขาเนี่ยเราอยู่ที่เก้าสิบ
อืม
อืม
คือรอบขาเก้าสิบนี่คือมันมันคือ
ปกตินะพี่อันนี้ถือว่าแบบ
เอ่อก็ค่อนข้างเร็วแล้วครับ
เร็วเร็วเร็ว
อืม
เร็วแล้วนะครับ
คือซอยยิกเลย
ต่ออีก
คือบางคนบอกว่า
เร็วมาก
อย่างนี้เลยอะเมื่อยน่อง
ความ ใช่บางคนบอกว่าความเร็วสี่สิบแต่ว่ามันต้องดูที่รอบขาด้วยนะครับ
เออ
อืม
เพราะบางทีถ้ารอบขาเราเราช้าๆแต่ความเร็วสี่สิบเนี่ยมันก็
อืม อ่าฮะ
การวัดหัวใจก็คนละแบบกัน
อืม
อืม
มันมันถือว่าเป็นเกณฑ์เกณฑ์หนึ่ง
อืม
นะครับสมมุติว่าความเร็วสี่สิบรอบขาเก้าสิบ heart rate หนึ่งร้อยแปดสิบ ตาย
ตาย
อืม
แสดงว่า
ใช้กำลังหัวใจมากเกินไปเหนื่อย
ร่างกายแล้วก็ร่างกายไม่แข็งแรง
อืม
อืม
ขี่ไปสักสองสามเดือนนะครับความเร็วสี่สิบรอบขาเก้าสิบ heart rate หัวใจเนี่ยเหลืออยู่แค่หนึ่งร้อยหกสิบห้า แสดงว่าสุขภาพเราดีขึ้น
แข็งแรงขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้น
แข็งแรงขึ้น
คือแข็งแรงขึ้นมากเลย
All is quiet in the yard. If you are so frequently in love.
สักคันไหม
เอา
โอ้โห
คันนี้ครับคันนี้คันเขียวๆผมว่าเหมาะกับพี่
ลอง
โอ้โหผมว่ามัน
ลองดูได้
หลังเลน
ต้องเร็วมากแน่ๆเลยอ่ะ
ไงแต่ว่าการการจะซื้อจักรยานคันหนึ่งไม่ใช่ว่าคุณชี้ชอบไม่ได้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสมมุติว่าวันนี้หลังเลนจะซื้อจักรยานเนี่ยมันเดี๋ยวพี่ต่อจะแนะนำให้ว่ายังไงถึงจะเหมาะสมเออ
เออ ใช่มีวิธียังไงพี่ในการที่จะเลือกซื้อ
สนับสนุนโดย The New Proton Exora Turbo
And you're just left there. Giddy up and go, my.